สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าพี่น้องภักจีลา ข้าพเจ้าเองเดิมทีก็ไม่ได้เกิดหรือว่าเติบโตในครอบครัวคริสเตียนมาก่อน แต่ว่าข้าพเจ้าเองก็เคยได้ยินถึงพระนามของพระองค์มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ซึ่งในทัศนคติของข้าพเจ้าที่มีต่อพระเยซูคริสต์ผู้นี้ในตอนนั้นเนี่ยก็คือพระองค์ทรงเป็นศาสดาของศาสนาคริสต์เหมือนกับที่เราเคยถูกสอนมาในโรงเรียน หรือไม่ก็นี่ก็คงจะเป็นเรื่องของ ความมักง่ายของมนุษย์ที่เมื่อเราไม่สามารถที่จะหาคำตอบหรือว่าข้อสรุปให้กับอะไรบางอย่างได้เราก็เลยไปจบลงที่คำว่าพระเจ้า จนกระทั่งเมื่อข้าพเจ้าได้เข้าไปเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัย ในช่วงนั้นเนี่ยก็ได้มีคริสเตียนกลุ่มหนึ่งมาชวนข้าพเจ้าให้ไปร่วมอ่านพระคัมภีร์ด้วยกัน ซึ่งข้าพเจ้าที่แต่ไหนแต่ไรก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบว่าบ้าความรู้ แล้วก็ อยากรู้อยากเห็นไปหมด เมื่อพอมี คริสเตียนจริงๆที่มาชวนให้เราไปอ่านพระคัมภีร์ด้วยกัน โอ้ข้าพเจ้าก็เลยตอบรับอย่างไม่ลังเลใจเลย แล้ว สิ่งที่ทำให้ข้าพเจ้าเนี่ยท้ายที่สุดแล้วเลือกที่จะเชื่อพระเจ้าเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นแค่ตัวอักษรเหล่านั้นด้วย แต่ว่าคือการดำเนินชีวิตออกของพวกเขาที่ทุกๆวันเนี่ยล้วนเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดี แล้วก็ความรักอันบริสุทธิ์ เมื่อต่อมาไม่นานก็ได้เกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นกับข้าพเจ้าก็คือคุณย่าของข้าพเจ้าได้ป่วยเป็นโรคมะเร็ง แล้วต่อมาเขาก็เสียชีวิตลง เขาเป็นเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างของข้าพเจ้าเลย เพราะว่าเขาเป็นคนที่ข้าพเจ้ารักมากที่สุดในชีวิตใน ตอนนั้นเลย เมื่อพอเขาจากไปแล้วอ่ะ ก็เลยทำให้ข้าพเจ้าเนี่ยรู้สึกเหมือนทั้งโลกเนี้ยจบสิ้นลงแล้ว รู้สึกว่า เรา เปราะบางอ่ะ เห็นอะไรก็สามารถที่จะร้องไห้ไปได้หมดตลอดเวลาเลย ข้าพเจ้าเลยพยายามที่จะ กลบเกลื่อนหรือว่าทำให้ตัวเองเนี่ยลืมความเศร้านี้ของตัวเองไปให้ได้ พยายามที่จะให้ตัวเองเข้มแข็ง แล้วก็ยังคงรู้สึกว่าเรายังคงมีตัวตนอยู่บนโลกนี้นะ ด้วยการพยายามทำงานแล้วก็เก็บสะสมเงินทองอย่างหนัก แล้วในช่วงนั้นข้าพเจ้าก็ได้คบกับผู้ชายคนหนึ่งด้วย แต่ว่าพอเวลาผ่านไปอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นเงินทองก็ดีหรือว่าแฟนทั้งหมดก็คือ ล้วนออกไปจากข้าพเจ้าหมดเลยก็คือ ข้าพเจ้าไม่เหลืออะไรเลย ตอนนั้นข้าพเจ้าก็รู้สึกว่าโอ้หมดความหวังมาก แต่ว่าในช่วงนั้นทั้ง ญาติแล้วก็เพื่อนนะก็ได้มาให้กำลังใจข้าพเจ้าอย่างเต็มความสามารถของพวกเขา ซึ่งข้าพเจ้าเองก็สัมผัสได้แหละถึงความปรารถนาดีของพวกเขา แต่ว่าก็ไม่มีใครเลยที่จะมาเป็นคำตอบหรือว่ามาเยียวยาข้าพเจ้าได้จริงๆ แล้วจู่ๆในข้อพระคัมภีร์มัทธิวบทที่6ข้อ33ที่กล่าวว่า แต่จงแสวงหาอาณาจักรของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนแล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ ข้อพระคัมภีร์ข้อนี้ก็ได้มาฉายส่องแก่ข้าพเจ้า แม้ข้าพเจ้าจะไม่เข้าใจเสียทีเดียวว่าอาณาจักรของพระเจ้าที่ว่านี้คืออะไรอยู่ที่ไหนหรือว่าสิ่งทั้งปวงที่พระองค์จะทรงเพิ่มเติมให้เนี่ย คืออะไรคือสิ่งที่สูญหายไปเหล่านั้นหรือ ข้าพเจ้า ก็เลยอธิษฐานต่อพระองค์ และในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยก็ ใน พี่น้องคริสเตียนกลุ่มนั้นก็มีคนหนึ่งที่ได้โทรศัพท์ติดต่อมาหาข้าพเจ้าอีกก็ถามสภาพการเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ในช่วงจังหวะนั้นนะทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกว่าเอ้ยใช่เรายังมีพระเจ้า แล้วข้าพเจ้ารู้สึกว่าสิ่งนี้แหละที่เป็นสิ่งที่ข้าพเจ้า แสวงหาและเป็นสิ่งที่เติมเต็มให้แก่เราได้จริงๆข้าพเจ้าจึงกลับไปดำเนินชีวิตคริสตจักรอีกครั้งหนึ่ง ข้าพเจ้าจึงค้นพบว่าโอ้ในความพยายามทั้งหมดของเราอะที่เราพยายามที่จะพึ่งพาตัวเองเราพยายามที่จะ เติมเต็มในความว่างเปล่าในชีวิตของเราเพื่อเราจะได้รู้สึกว่าชีวิตเราดำเนินชีวิตได้อย่างมีความหมาย จริงๆแล้วก็เป็นแค่เงาในกระจกเท่านั้นเองที่ ในตอนนั้นน่ะกระจกแต่ละบานก็แตกออกไปหมดเลยข้าพเจ้าจึงมองเห็นพระองค์ที่เป็นความเที่ยงแท้ที่แท้จริง ข้าพเจ้าก็อยากเชิญ เพื่อนมิตรทั้งหลายนะคะมาร่วมกันต้อนรับพระเยซูให้มาเป็นชีวิตและสันติสุขภายในเราพระองค์เนี่ยไม่เหมือนกับพระอื่นที่เป็นเหล็กหรือว่าไม้ที่ ต้องการที่จะให้ผู้คนเนี่ยมากราบไหว้ขอพรเพื่อแลกกับอาจจะพวงมาลัยดอกไม้หรือว่าน้ำแดงแต่ว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นพระเจ้าที่เป็นผู้สร้างสรรพสิ่งพระองค์ทรงเป็นความอุดมสมบูรณ์ทั้งสิ้น เป็นความรักความชอบธรรมเป็นความสว่างแล้วก็พระองค์ผู้นี้เนี่ยก็จะมาเป็นส่วนของเรานิรันดร์และไม่มีใครสามารถเอาจากเราไปได้